สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้พาท่านผู้ชม มาเลาะ บรรยากาศโดยรอบทั้งนอกครัวเนาะครับเนาะ คือที่พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง มาเบิ่งบักเคียบักทั่วเนาะครับเนาะเฮ็ดข้างบักทั่วไว้ บักทั่วปีเนาะครับปลูกไว้ให้เพิ่น คือกับของก็ปลูกไว้แล้วบ่ได้กินก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ เพราะว่าสิได้ย้ายไปดงสมบูรณ์อยู่ เพราะว่าบักทั่วปีอีกจักหน่อยก็ได้เป็นหมากกันเนาะก็เอาไว้ให้ครูบาอาจารย์เพิ่นเก็บ ตอนเที่ยงเพิ่นเก็บต่ำเนาะยามเว้นตอนเที่ยงเนาะ ก็พาท่านผู้ชมมาเบิ่งครับ บักทั่วนี่ถ้าหาก แอดว่ามีตาอยู่ได้ผู้ใดว่ามีตาบ่บักเขี้ยบักทั่ว คันบ่เห็นคันบ่มีตาก็คือที่เห็นต้นไม้เนาะอยากยื้อใส่งานนั่นงานนี่ก็ยื้อไปเนาะ บางคนก็ว่าเป็นมือ บางคนก็ว่ามีตาเนาะมีมือมีตา ก็บ่ฮู้คือกันครับเบิ่งนำกันครับ เพราะว่าเห็นต้นไม้อยู่ไสหม้องใดมันสิยื้อไปเนาะ คล้ายๆคือยังมีตาอยู่เนาะไปเบิ่งครับ นี่ครับ เขี้ยบักทั่วนี่ ก็ยื้อเท้าไปตาม งาไม้เนาะ ทางนั้นก็สิยื้อไปทางต้น บักต้องบักต้องหวาน คือแอดบักปลูกบักต้องหวานไว้เนาะพยาหารอันบ้านหนองตาวเพิ่นเอาในเอามาให้กินเนาะแอดก็เลยเอาในมาเหน็บไว้ก็ สามปีครับอีกบ่โดนก็ได้กินหมากเนาะต้องหวานหน่วยหวานหวานครับบ่สมเด้บักบักต้องต้นนี่ครับ อีกบ่หลายปีก็คงสิได้กินเนาะปลูกไว้เพิ่นเนาะ อันนี้บักทั่วปีครับ บักเคเรนเนาะครับผักหอมเปรย์ทั้งในสองเงาเนาะพุ่นน่ะบักใหญ่ หอมเปรย์ต้นบักฮุงครับบักฮุงเตี้ย แล้วก็บักทั่วปีนี้อีกบ่โดนก็ได้กินหมากเนาะเพราะว่า เบิ่งครับมันเท้าเห็นต้นไม้ใหญ่ก็อยากเท้าไปเนาะเดมือไปเพิ่นว่ามือ ลางคนก็ว่ามีตาเนาะคันบ่มีตามาที่เห็นฮุงต้นไม้ว่าซั่นผู้ลางคนว่าเนาะ อันนี้ก็คือกันนี่ครับยอดนี่เนาะที่ยื้อขึ้นมาใส่เทิงครับคล้ายๆคือมีตานี่เนาะยื้อมาใส่ แข็งขึ้นมาแข็งขึ้นมาก็มาถึงก็ยื้อใส่พอดียื้อถึงเนาะ แปลกอยู่ครับ เพราะว่าเขาเจ้าว่ามีตาเขาเจ้าว่าเป็นมือเป็นตาว่าซั่น ก็จักตาอยู่ไสเนาะ คล้ายๆคือเห็นฮุงนี่เนาะ ครับมื้อนี้ก็มีเมนูตำบักฮุงเนาะครับเนาะ ตำบักฮุงตำมะละกอคือก้อยงัวเขียวลาบงัวเขียวเพิ่นว่า ครับกติลาบงัวเขียวใส่จังหันมื้อนี้เนาะ เมื่อวานนี้ก็ หมกปลาสวายเนาะครับอยู่ในตู้ก็ยังเต็มอยู่เพราะว่าเพิ่นว่าเปลี่ยนเมนูเนาะมื้อนี้เปลี่ยนเมนูใหม่ก็เลยติตำบักฮุงเนาะครับมื้อนี้เนาะใส่จังหันเนาะ ก็เอาไปเติมแม่ออกเพิ่นเนาะตะบ้านเนาะเอาไปเติมกันเนาะ ผู้อยู่ครัวก็ได้แต่งเฮ็ดให้อยู่ในกิน ทรายข้าวหนึ่งข้าวก็คือเก่าล่ะเนาะ อีกบ่โดนครับถ้าหากบ่มีแดดเนาะครับ บ่มีแดดก็สิทาสี ทาสีพญานาคสองตัวแล้วก็สิทาสีไก่สองตัวก็คือแล้วเนาะ ถ้าหากบ่มีฝนเนาะครับเนาะถ้าหากมีแดดถ้าหากมีฝนมี มีฝนจังซี่ก็ทาบ่ได้ ถ้าหากมีแดดก็สิได้ทาให้แล้วเนาะครับเขียวให้แล้วก็สิเขียวไป บ้านดงสมบูรณ์เพิ่นก็สิถ่ายพุ่นเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ เมื่อวานนี้ก็นักเรียนอยู่ด้านแม่งนี่แหละครับกับครูกับอบตผู้ช่วยเพิ่นเนาะขึ้นมาปลูกต้นไม้เต็มอยู่เนาะครับแม่ครัว ทางครัวเพิ่นก็มีโรงทานมาจากทางอุดรศรีธาตุสามหมอเนาะครับเมื่อวานเต็มครัวอยู่ครับเมื่อวานนี่ เต็มอยู่ในเดินครัวนะครับเนาะทาง นักเรียนมัธยมทางสามไส้ก็หลายโรงอยู่นะครับเพิ่นว่าที่ขึ้นมากับทางบ่ดีทางนายอำเภอเพิ่นก็ว่าที่ขึ้นมาอบตเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะว่าที่ขึ้นมา ประมาณสี่ร้อย สามสี่ร้อยคนนักเรียนเนาะ หลายโรงเรียนอยู่ทางพุ่นก็ว่าที่ขึ้นมาทางบ่ดีก็เลย ยกเลิกไปมือใหม่เนาะครับ ถ้าหากบ่มีฝนเพิ่นยังติดตั้งเข้ากันขึ้นมาใหม่เนาะครับมาปลูก ยังอีกหลายร้อยต้นอยู่ครับต้นไม้อยู่ทั้งนี้เนาะปลูกบ่หมดเพราะว่าเล็กน้อยปลูกเมื่อวานนี่แค่ประมาณร้อยกว่าต้นเนาะ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมตำบักฮุงนะครับใส่จังหันครับ เตรียมไปเนาะครับเนาะเตรียมไปแล้ว ครับมื้อนี้ลาบงัวเขียวครับ เพิ่นว่าใส่หลายแห่งแซ่บหลายเนาะเพิ่นว่าเนาะ ครับครูบาอาจารย์เพิ่นก็บิณฑบาตกลับมาบางหันเนาะก็สิได้ ตำบักฮุงบาดนี้เนาะ มาเสียมน้ำกันครับเสียมน้ำกัน โอ้เผ็ดเผ็ด